โอเคครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ระบบส่งกำลัง เป็นสายพานนะครับ fix อัตราทดหน้าหลัง ด้านหลังเป็นดิสเบรก ดิสเบรกหลังก็เป็น เอ บี เอส เหมือนกัน เพราะว่ามีร่องนะครับ สังเกตเนาะ นี่เป็นชุดส่งกำลังมอเตอร์นะครับ ไฟท้ายเป็น เป็นชุดเดียวกันเลยเนาะ เป็น แอล อี ดี ด้วยทั้งหมดเต็มระบบนะครับ ส่วนระบบกุญแจเนี่ยมันจะเป็น Push Start อ่าไม่ใช่ Push Start เป็น Smart Key นะครับ Keyless ก็คือกดปุ๊บ ก็เหมือนคล้ายๆ Grand Filano ทั่วไปนะครับ แล้วก็เราก็มากดตรงนี้ เพื่อใช้ในการ Start เลือกโหมด มีเรื่องของไฟสูง ไฟต่ำ มีเบรก มีไฟ hazard นี่จะเป็นในเรื่องของการ select หน้าจอนะครับ ปุ่มตรงนี้เนาะ จอยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง ส่วน ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี ชิวหน้าปรับระดับไม่ได้นะครับ โอเค คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นช่องเก็บของเปิดได้นะครับ โอเค นี่เรามาเดาสเปคกัน เบื้องต้นเนาะ แล้วก็มาดู walk around ดูภายนอกกันนะครับ อาจจะไม่ได้รู้สเปคอะไรเยอะ เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดเผยเนาะ รูปทรงสวยงามนะครับ อ่า อันนี้ถ้า ใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสแกนให้ดูแล้วแนบให้ดูนะครับ